สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเช่นเคยครับผม มานำเสนอแนวทางตำลาวสู่พี่น้อง FC เด้อครับผม ครับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับพ่อไพบูลย์ หมวดว่าหัน จริงๆเลขเพิ่นนี่จะ เป็นบนรางเด้อครับผมเพิ่นเคยบอก ก็มาเชียร์ไว้อยู่วันนี้พอกับ เดี๋ยวเพิ่นก็ให้บนเด้อก็ให้ล่างจริงๆเพิ่นก็บอกอยู่ว่ากันบนรางนํครับพี่น้องว่าหัน เลขวินเพิ่นเข้า89เด้อครับพี่น้องเข้า89ครับ89แต่ว่าก็ เลขก็ต้องกันบนรางไว้ครับพี่น้องเนาะครับ เอาแนวทางตัวเลขของ พ่อไพบูลย์พร้อมแล้วครับผมที่จะมานำเสนอสู่พี่น้อง FC งวดวันที่ 23 ครับพฤษภาคม 68 ครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอนำเชียร์ พารวยกับขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมครับ เอาเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์ พารวยในเด้อครับผม นำเชียร์ พารวยนี่ มีแต่อยู่ใน YouTube เด้อครับพี่น้องครับผมบ่มี เพจบ่มีเฟซครับผมครับ อยู่ที่ ช่อง YouTube นำเชียร์ พารวยครับผมให้แนวทาง ตำเล่าสู่พี่น้อง FC ครับผมเอาคลิปนี้ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพอกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์ พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับนำเชียร์ พารวยครับ
ครับพ่อ งวดว่าหัน
<laughs>
วิ่นเข่าอยู่เนาะพ่อเนาะ
มัน
89
FC พ่อกะ ก่อนอื่นพ่อขอโทษขออภัย FC พ่อไพบูลย์นะครับเริ่มพ่อหลายใจเองเนาะ
ครับผม
ไอ้ที่แรกพ่อดึงเด่นไอ้0กับ8
0 กับ8
ว่างรับ พ่อให้ใบแรกเลยคือ80กับ89เท่านั้นเด้
โอ้
มันออก89พ่อเสียดายพ่อพัด มาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งพัดให้เด่น0กับหาบัดนี้ มันก็เลย
ครับ
<laughs> บ่ได้แก้ตัวดอก
เสียดายเนาะพ่อเนาะ
เว่าให้ฟัง
ครับผม <laughs> ยัง
อันนี้มันเรื่องจริงครับเรื่องจริง
ครับ
FC พ่อไพบูลย์ก็เลยผิดหวังก็เลยเล็บชุดเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่บ่เป็นหยังครับมันต้องเข้าแล้วครับงวดนี้ครับ
เอาจังใดก็ต้องมาคือเก่าครับผมสูตรเริ่มเดินแล้ว
ไอ้น้ำเชื่อพารวยไอ้พ่อที่ว่างหลักสิบเด้องวดนี่
ครับผม
ว่างหลักสิบสามตัวเลยจัดชุดใหญ่ให้เลยเนาะ
ครับวินเนี่ยพ่อ
แล้วพ่อสิเน้นให้ยักสามชุด
ครับ
เอาครับเด่นบนครับผม
เด่นบน
2 3 4
2 3 4
5 6 7
5 6 7
ครับผมดึงเด่นดึงเด่นมาเลยน้ำเชื่อพารวยคือไอ้พ่อยดึงเด่นมากขึ้นนี่คือหลักสิบบนนะครับเด้อ
ครับผม
5 6 7ครับ
5 6 7ครับผมปักหลักหลักสิบไปแล้วครับพี่น้อง
ครับผม เอาจัดชุดใหญ่เลยครับผม
ครับผม
มี52 53 54
52 53 54
62 63 64
62 63 64
72 73 74
72 73 74ครับผม
น้ำเชื่อพระรวยขีดเส้นใต้53
53
63
63
74
74
ครับหลักร้อยเอาจักอีกจักงวดหนึ่งกันนะมันคือพลาดไปสองงวดแล้ว
ครับพ่อ <laughs> เอาอีกสักงวดด้วยพ่อ
<laughs> งวด ครับเด่นที่สุดงวดนี้ครับหลักร้อย2กับ4เด้อ
2 กับ 4ครับผม
เอา ขีดเส้นใต้2ตัวเดียวพ่อมัก2เด้อ
ครับพ่อ
เอาน้ำเชื่อพระรวยสามตัวนึกสามชุดครับ
ครับผม
2 5 3
2 5 3
2 6 3
2 6 3
2 7 4
2 7 4
ครับผมก็ตอนนี้แหละครับผม
ครับ2 5 3 2 6 3 2 7 4หลักร้อย2หรือว่า หลักหน่วยล่างนี่แหละครับผม2 กับ 4
ครับผม
ครับ นี่คือ ที่เด็ดของพอได้ครับผมปักหลัก10เป็น10หน่วยเป็นหน่วยไปเลยครับพี่น้องงวดนี้ ครับ แต่ว่าก็ กลับจักน้อยก็ดีครับผม บ่แน่นอนครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็เน้นตรงกันกับเบาๆครับ นี่แหละครับผม วันนี้แป้งได้พร้อม อัน
มาจากหนองมาจากคลองห้วยเราก็เลยว่าอาบน้ำเปล่าโทรหาเก่ามาเชียร์ครับ
ครับผมขอบคุณพอครับก็คือว่าไปช่วงนี้คือไปใส่ไว้เห็นบ่พอ
แมนครับไปใส่ไว้ตะเสาเลยครับผม
วันนี้ ตีได้พอไปบัดนี้
ตีสองกันไกลกับตี 2ครับกันใกล้กับตี 3 ครึ่งตี 4ครับ
โอ้ จักหน่อยก็สินอนต้นนะพ่อเนาะ
แม่นครับนอนตะทุ่มกว่า2
นอน นอน
ทุ่มนี่แหละครับ
ครับผม ตื่นตี 2ตี 3ครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ปลาสุกซุ่มอยู่ครับพี่น้องเนาะเทิงกุ้ง ครับขายหมดซุมื้อ เอาออเดอร์สั่งบ่ทันหมดแล้วครับผม <laughs> ครับพ่อ
ผม
นี่แหละครับ
เอาบอก FC พ่อไพบูลย์นะครับได้พ่อไพบูลย์วันนี้ข้างบนเน้น3ชุดนี่แหละครับ
ครับ
มี 53 63 74ครับ
เน้นสามชุด ส่วนเลขไทยนี่เป็นยังไงพ่อครับผม ฝันแน่ไปนี่
ก็ยังบ่มั่นใจปานใดฝันอยู่ทั้งฝันน่ะแต่ว่ายังบ่มั่นใจครับว่ามันสิมาแน่นอนบ่
ครับ นี่แหละครับผม
ฝันแล้วล่ะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยตามอีกที่หนึ่งได้อพ่อครับผม ให้พี่น้องซี่ตีซอยกันนำครับ
ครับ ครับ
นำเชียร์พารวยกับสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม
ผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพ่อไพบูลย์ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ แนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ เด่นบนกันล่างไว้ครับพี่น้องเนาะ2 3 4 5 6 7นี่คือ มาครบ ก็ได้ครับผมมาครบบนล่าง มาครบบนเน้นบนครับ เพิ่นดึง ในนี่มาจะเป็นหลักสิบก็คือ5 6 7ครับผมก็จะมี52 53 54 62 63 64 72 73 74เน้น53 5 63และ74ครับ หลักร้อยครับผมเบิ่งอีกสักงวดหนึ่งครับพี่น้อง2กับ4เน้นที่2 3ตัว253 263 274ครับผมนี่แหละครับพี่น้อง ตำราพ่อไพบูลย์เด้อครับผมครับพี่น้องที่เป็นแฟนกับพ่อมาแล้วครับผมพ่อไพบูลย์23 พฤษภาคม 68 ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ